ทุกวินาทีมีออเดอร์สินค้าออนไลน์เกิดขึ้นนับพัน แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น คือความวุ่นวายที่ไม่มีใครเห็น SHIPPOP OMS เกิดขึ้นมาเพื่อทำให้หลังร้านกลับมาง่ายอีกครั้ง ด้วยระบบจัดการสต็อกออนไลน์ เชื่อมต่อเพจได้ไม่จำกัด ดูติดทุกออเดอร์ทั้งทางไลฟ์สด Inbox และคอมเมนต์ พร้อมระบบตรวจสลิปฟรี ไม่จำกัด เชื่อมต่อทุกขนส่งให้คุณเลือกในคลิกเดียว พิมพ์ใบปะหน้าได้ทันที มีแดชบอร์ดสรุปยอดขาย รายงานกำไรขาดทุนอัตโนมัติ และปฏิทิน COD พร้อมทีมสอนการใช้งานทั้งออนไลน์และออนไซต์ ทั้งหมดนี้ใช้ฟรี ไม่มีรายเดือน ไม่มีค่าเพิ่มเพจ อีกก้าวของ SHIPPOP ผู้นำด้านการส่งพัสดุในไทยกว่า 10 ปี การันตีด้วยยอดส่ง 80 ล้านชิ้น ที่ช่วยให้คนไทยส่งของได้สะดวก รวดเร็วและประหยัดที่สุด เราเข้าใจว่าร้านค้าต้องการอะไร SHIPPOP OMS ระบบจัดการหลังบ้านที่ออกแบบมาให้คุณขายง่ายขึ้นเหมือนมืออาชีพ สนใจใช้ระบบ แอดเลย